โลกนี้ไปอย่างสงบ ด้วยโรคหัวใจ สิริอายุรวม 85 ปี 8 เดือน นับเวลาที่อยู่ในร่มกาสาวพัสตร์ได้ 65 พรรษา
คือธรรมดาเนี่ยนะครับนะ หลัง 24 ชั่วโมงไปแล้วเนี่ยนะ ปุถุชนธรรมดาที่ทั่วๆ ไปนะครับ จะเริ่มเน่านะฮะ แต่ว่าจริงๆ กล้ามเนื้อทั่วๆ ไปเนี่ยจะแข็งตัวนะฮะ ที่พวกเราเคยพบกัน มือจะแข็ง ขาจะแข็งนะฮะ แล้วก็เลือดจะตกลงข้างล่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือท้องนะ ท้องจะเริ่มป่อง แล้วก็เน่านะฮะ ก่อนนะ แต่ปรากฏว่าท้องหลวงปู่นี่นิ่มแฟบนะครับ ซึ่งไม่เหมือนปุถุชนธรรมดานะ ด้วยเหตุอันนี้ผมจึงไม่กล้าบังอาจที่จะถวายฉีดยารักษาศพนะครับ
ครับ คุณหมอพิเชษก็เรียนให้ทราบนะครับ ถึงการตรวจศพแล้วก็ผลออกมาในลักษณะ ซึ่งศพออกมาแล้วอย่างที่คุณหมอเรียนนะครับ ถือว่าเป็นการวินิจฉัยปุถุชนธรรมดานะครับ ซึ่งเป็นข้อยุติว่าเรื่องการฉีดศพก็พับไปนะฮะ
ขออนุญาตดูท้องท่านอีกทีนะ ก็นิ่มนะฮะ ไม่ป่องไม่อะไรนะ เหมือนเมื่อเช้านะครับ ข้างหลังก็เช่นเดียวกันครับนะฮะ ไม่มีเลือดคั่ง ไม่มีเลือดตกอะไรเหมือนคนธรรมดา
สำหรับคุณหมอพิเชษยืนยันนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 ในการตรวจท่านในวันนี้นะครับ เป็นครั้งสุดท้ายที่จะบรรจุโลง ถือว่าทุกอย่างยังคงปกติหลังจากที่ท่านมรณภาพมาเป็นเวลาร่วม 2 วันนะครับ ใช่ไหมฮะ อันนี้ร่วม 2 วันแล้วนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นกรณีที่เราลูกศิษย์ลูกหาเข้าใจกันนะฮะ ว่าหลวงลุงเราเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นวาสนาของพวกเราที่ได้มาใกล้ชิดท่านและทำบุญกับท่านนะครับ ครับ เห็นไหมครับ อันนี้นะฮะ
ไม่มีนะครับ ไม่มีร่องรอยที่เลือดตก ไม่มีกลิ่น ไม่มีอะไรนะ มีแต่กลิ่นหอมนะฮะ ผิดวิสัยปุถุชนธรรมดา
เนาะ
ก็
การมรณภาพของหลวงพ่อดู่ ได้สร้างความเศร้าโศกอาลัยแก่บรรดาศิษยานุศิษย์และผู้ที่เคารพเลื่อมใสท่านอย่างมาก สังขารของท่านได้ถูกนำมาตั้งบำเพ็ญกุศลอย่างสมเกียรติ มีการสวดพระอภิธรรม 459 วัน และได้รับพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษ เมื่อวันเสาร์ที่ 20 เมษายน พุทธศักราช 2534